สวัสดีค่ะ ก็อันนี้เป็น โบซื้อของออนไลน์นะคะ ก็ จะเอามาโชว์ว่าซื้ออะไรมาบ้าง ก็เดี๋ยว ขอพูดนอกเรื่องก่อนแล้วกันนะคะ จากที่ซื้อของออนไลน์นี้นะ ก็ จากที่โบซื้อของเยอะนะ โบสังเกตดูว่าอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะคะว่า พวกร้านค้าที่มีแต่เครื่องคิดเลขอะ โบเจอบ่อยมากเลยนะ แบบคิดเงินผิด ส่วนใหญ่จะเป็นคิดเกินนะคะ ที่คิดผิดแบบว่าคิดต่ำกว่าราคาจะมีครั้งหนึ่ง แต่คิดเกินเนี่ยมันก็มีโอกาสเสี่ยงถ้าเกิดใครซื้อพวกร้านค้า มินิมาร์ทที่ไม่ได้มาตรฐานก็ให้ระวังหน่อยนะคะ บางทีคิดเงินผิดก็กลายเป็นว่าเราจ่ายเงินแพง กว่าที่ ควรจะเป็นเงี้ย ก็เหมือนร้านค้าเอาเปรียบเรา โบก็เจอบ่อยค่ะ แต่ว่าโบก็จะคำนวณเงินไปก่อนก่อนจ่ายเงิน แต่ว่าถ้าซื้อเยอะเงี้ยเราก็คำนวณไม่ทันหรอกค่ะ ก็แล้วแต่ร้านค้าไปก็ได้กำไรที่ทั้งที่ไม่ได้ ขายสินค้าจะได้กำไรจากการคิดเงินเกินอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ดีนะคะ มันเอาเปรียบบริโภค กับอีกอย่างหนึ่งนะ โบเคยเห็น พวกที่มีเครื่องอย่างคีย์เป็นบาร์โค้ดใช่ไหมคะ ใช่ว่าจะได้มาตรฐานนะคะ โบเคยเจออยู่ประมาณครั้งสองครั้งที่แบบ เขาคีย์เงิน จำนวนเงินอะผิด ถ้าเกิดเราเห็นทันเราก็จะทักท้วงได้ แต่ว่า เราเห็นไม่ทันอย่างเงี้ย เราก็กลายเป็นว่าจ่ายเงินแพงกว่าที่ติดไว้อะ คือโบเจอบ่อยมากเลยนะ B2S ก็มีร้านค้าใหญ่ๆเนี้ยก็มีบ้างนะคะ ก็ให้ระวังพวกที่มีบาร์โค้ดก็ใช่ว่าจะปลอดภัย เพราะว่าบางทีเขาก็ คีย์ตัวเลขจำนวนเงินผิดอย่างเงี้ย ก็มีเราก็ต้องบอกเขาว่า ที่ติดมันไม่ตรงอย่างเงี้ย บางทีร้านค้าก็จะบอกว่าที่ติดแล้วไม่ตรงอาจจะเป็นเพราะ ราคาผิดอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคนะคะ เพราะว่า แทนที่เราจะเรารู้ว่าราคาเท่านี้ เราก็ต้องจ่ายเท่านี้อย่างเงี้ย เราก็ รู้ว่าราคาเท่านี้เราสามารถรับได้ที่จะจ่ายเท่านี้นะคะ แต่ว่าถ้าคีย์แบบว่า เวลาไปจ่ายเงินแพงกว่าอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเรา ผู้บริโภคเสียเปรียบนะ เพราะว่า เขาไม่รู้หรอกว่ามันแพงขนาดนี้ ไม่งั้นเขาก็คงไม่ซื้ออย่างเงี้ย โบเจอบ่อยมากเลย ก็ให้ระวังแล้วกันค่ะ อันนี้ก็เผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจ ก็ อันนี้เป็นร้าน มาถึงที่ซื้อของออนไลน์อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นร้านค้าพวกปากกาแล้วก็ดีโครัส อันนี้ที่แรกโบเรียกว่าดีโครูแต่ว่าโบคงอ่านผิดอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นนะ ดูจาก ที่เขาพิมพ์ป้ายสินค้าไว้ก็โบก็เพิ่งรู้อะค่ะ ส่วนใหญ่ของร้านนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่น อเมริกามีนิดนึง น่าจะเป็นร่มแต่ว่าของหมดโบก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้โบเคยซื้อจากร้านญี่ปุ่นที่มันเป็นพวกMT Deco รัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งฟรี500แต่ร้านนั้นค่อนข้างที่จะขายแพงกว่าร้านนี้ร้านนี้จะถูกแต่ว่า ร้านนี้ส่งฟรีที่800บาทแต่ว่าการห่อเขาไม่ค่อยน่ารักเท่ากับร้านญี่ปุ่นที่โบเคยซื้อนะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งคือร้านปากกา ที่โบซื้อไปเมื่อนานแล้วค่ะที่บอกว่า ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะ อันนั้นเขาก็ห่อประณีตกว่าร้านนี้ห่อไม่ค่อยประณีตเท่าไหร่นะแล้วแบบ มันมีรอยหักของกล่องปากกาด้วย ส่วนใหญ่ร้านนี้จะเป็นของญี่ปุ่นซึ่งโบสังเกตจากราคานะคะอย่าง ของเนี่ย100 เยนที่ญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นเหรียญสำหรับเขาก็ถือว่าไม่แพงแล้วแต่ว่า มาขายที่เมืองไทยอ่ะค่อนข้างที่จะแพงเลยอ่ะ ก็ที่โบเคยพูดไว้แล้วนะคะว่า สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับโบก็คือเป็นปากกาลบได้ก็เลยอยากลองมาใช้ มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่ามีอะไรบ้างที่โบซื้อจากร้านนี้อันนี้เขาก็กันกระแทกนะซึ่งไม่ค่อยประณีตเท่ากับร้านที่ผ่านมาที่โบซื้อ แล้วก็อันนี้เป็น เส้นปากกาลบได้แปะแท่งนะนี่เห็นไหมคะรอยแตะรอยหักของกล่องไม่ค่อยประณีตเลยร้านเนี้ย แต่ว่าที่โบซื้อร้านนี้เพราะว่าเขาลดให้สมาชิกใหม่เพิ่มอีก 15% ซึ่ง ราคาก็จะถูกลงอีกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางชิ้นก็ยังแพงอยู่อันนี้โบเทียบราคาจาก2ร้านละ โบเอาราคาที่ถูก อันนี้8แท่ง ก็อันนี้อยู่ที่590ค่ะลดอีก 15% อันนี้ก็ถือว่าแพงนะแต่ว่ามันแปลกตรงที่มันเป็นปากกาลบได้ก็เลยลองซื้อมาดู แล้วก็อันนี้ เป็น ดีโค เอาเป็นว่ามันเป็นตายางแบบลูกกลิ้งนะคะ มันมีหลายลายนะแต่ว่าโบซื้อมา2อันแล้ว เห็นนานแล้วล่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ราคามัน300 339 359อะไรประมาณนี้เลยไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีแต่พอดีร้านนี้ขายอยู่ที่299แล้วก็ลดให้อีก 15% นะคะ โบก็เลยได้ซื้อสักที เขาบอกว่ามันติดคมชัดนะคะเป็นตายางลูกกลิ้งก็หมุนไปไว้ตกแต่งของได้ซื้อมา2ลายค่ะ คือลายนี้ ลายหัวใจ แล้วก็ลายกล่องของขวัญ ส่วนชิ้นถัดมาเป็น เซตดีโคลัส อันนี้อยู่ที่299ก็ถูกที่สุดกว่าร้านอื่นที่โบเคยเห็นมานะ เขามีหลายแพ็กเกจนะคะ โบซื้อ แพ็กเกจเดียว อ๋อลืมบอกว่า รุ่นนี้มันจะได้เป็นแท่งของแท้เนี่ยอันนึงนะคะ ส่วน2อันนี้เป็น refill ก็ใช้พอนี้หมดก็เปลี่ยนมาใช้นี้ก็ได้ หรือไม่อาจจะยังใช้ไม่หมดแต่ก็เปลี่ยนแท่งมาใช้ก่อนก็ได้มั้งคะ ส่วนชิ้นถัดมาเป็น ดีโคลัส แบบ refill เป็นลาย มีถือกล่องของขวัญค่ะ เพราะว่าแค่ refill 99 บาทแล้วนะ ก็โบเพราะว่ามันแพงมันก็เป็นเหมือนสกอตเทปใสมีลายการ์ตูนพวกนี้ค่ะ นะ ซึ่งโบก็ว่าแพงนะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นก็คงไม่แพง มันเป็นลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นค่ะไอตัวนี้ แล้วก็อันนี้อีกอันนึง refill เพราะโบมีตลับแท้แล้ว ประมาณหลายอันก็เลยซื้อแบบ refill ก็ถูกต่างกัน50 บาทนะ อันนี้ลายหัวใจค่ะ ร้านนี้ก็ของเยอะดี แล้วก็ MT ลายนี้โบอยากได้มานานแล้วล่ะ เพิ่งเห็นร้านนี้เหลือของนะคะ อันนี้เป็นสีส้ม เป็นลายดอกไม้ด้วยนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็น MT ลายคิตตี้ อันนี้ มีหลายลายนะ แต่โบซื้อลายคิตตี้นะคะ ก็มีสนุปปี้ ดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ แล้วก็อันนี้ MT ลายนี้โบยังไม่มีก็เลยซื้อมาหนึ่ง อันนี้อยู่ที่ราคา 89 บาท แต่ว่าเขาลดให้อีก 15% นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นไฮไลท์ลบได้ ก็จะคล้ายๆปากกาลบได้ อันนี้เสร็จละ150 บาท แล้วก็3ชิ้นสุดท้าย อันนี้เป็นปากกาลบได้แบบกดนะคะ โบซื้อมา2สีราคา95บาทก็ถือว่าแพงนะ เพราะเป็นปากกาเฉยๆแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนไส้ได้ ไส้ก็ราคาไม่ถึง50บาท โบซื้อมาสีม่วงกับสี ดำผสมน้ำเงินนะคะ แล้วก็ยางลบสีชมพู อันนี้ก็เป็นยางลบที่ใช้ลบ ปากกาค่ะ แต่ว่าแต่ละแท่งมันก็จะมีตรงนี้ใช้ลบได้อยู่แล้ว แต่ว่า มันน้อยก็เลยเผื่อได้ใช้อันนี้ ยางลบร้านนี้ก็ถูกกว่าอีกร้านนึงนะคะ เพราะอยู่ที่55บาท แล้วก็ลดให้อีก 15% ด้วย ค่ะ ก็หมดแล้วที่โบซื้อของออนไลน์จากร้านนี้นะคะ ก็ไว้พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ